หนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อนะครับ พระเอกหนุ่มแนวหน้าของไทยที่มีผลงานมากมายในวงการบันเทิง ล่าสุดเลยนะครับ เมื่อไม่นานมานี้เอง หนุ่มมาริโอ หนุ่มหล่อท่านนี้เนี่ยได้อัพรูปลง IG ทั้งหมด 3 รูปด้วยกัน ก็คือเรียกได้ว่าหล่อเหลาเอาการมากๆเลยนะครับ จนมีแฟนคลับและเพื่อนในวงการบันเทิงเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในวงการบันเทิงอย่างปิงปองธงชัยนะครับ หรือว่าปิงปองไดอารี่ตุซี่ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เช่นกัน ซึ่งปิงปองเนี่ยคอมเมนต์เอาไว้ว่าหล่ออาและยังมีสาวแต้วณฐพรนะครับคอมเมนต์เอาไว้ว่าโอเคเลยฮะนอกจากนั้นนะครับยังมีแฟนคลับหรือชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ด้วยไม่ว่าจะเป็นพี่โอหยุดหล่อกี่โมง วันนี้ลืมใส่แจ็คเก็ตหรือเปล่าครับ ผอมลงนะ คิดถึงจัง หล่อเกินคุณนา งือหล่อมากเลยค่ะ หล่อสุด ก็คือเอาเป็นว่าจากที่เราอ่านคอมเมนต์มาเนี่ยก็มีแฟนคลับหรือว่าชาวเน็ตเนี่ยคอมเมนต์ว่าหล่อเพียบเลย ยิ่งไปกว่านั้นนะครับยังมีแฟนคลับเนี่ยคอมเมนต์เป็นอีโมจิหัวใจอีกจำนวนมากเช่นกัน เอาเป็นว่าโพสต์นี้ของหนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อเนี่ยหล่อมากๆเลยทีเดียวครับ